สวัสดีค่ะเด็กๆป .6 ที่น่ารักทุกคน พบกับครูวันเพ็ญในห้องเรียนภาษาไทย วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระดับภาษาค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 บอกระดับภาษาได้ ข้อ 2 จำแนกระดับของภาษาได้ ข้อ 3 วิเคราะห์ระดับภาษาที่พบในชีวิตประจำวันได้ และข้อ 4 นำระดับของภาษาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาขยับกายขยายสมอง เพิ่มสารเทโรโทนิน โดยทำเรียงเด็ก 16 จังหวะ ไปพร้อมกับพี่บีม พี่แพรวกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหว 16 จังหวะค่ะ มานับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ครับผม ถ้าเกิดว่ายังทำไม่ทัน เดี๋ยวพี่ๆจะมาทำให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
ครับผม ทีนี้ถ้าช้าๆทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆจะมาพาทำเร็วๆเลยแล้วกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เย้
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะ สมองตื่นตัวกันหรือยัง ต่อไป คุณครูมีบทร้อยกรองมาให้เด็กๆอ่าน เด็กๆอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ภาษามีระดับ ภาษาไทยมีการใช้ 3 ระดับ ราชาศัพท์ ตำรา คำปราศัย เป็นภาษาทางการต้องรู้ใช้ หากสื่อสารทั่วไปกึ่งทางการ ภาษาถิ่นคือภาษาระดับปาก มีหลายภาค เหนือใต้และอีสาน คำพูดกับเพื่อนสนิท คนในบ้าน ใช้ถูกการเพื่อรู้รักวัฒนธรรม จากบทร้อยกรองที่อ่านไปแล้วเมื่อสักครู่ เด็กๆมาช่วยกันตอบคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่าภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมีกี่ระดับและมีอะไรบ้าง ตอบนะคะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมี 3 ระดับ ได้แก่ 1. ภาษาระดับทางการ 2. ภาษาระดับกึ่งทางการ และ 3. ภาษาระดับปาก คำถามข้อที่ 2 ค่ะ เพราะเหตุใดในการสื่อสารจึงมีภาษาหลายระดับ คำตอบก็คือ เพราะจะได้เลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ การอ่านข่าวในพระราชสำนัก ใช้ภาษาระดับใด คำตอบค่ะ ภาษาระดับทางการค่ะ คำถามข้อที่ 4 ถ้านักเรียนพูดกับคุณครู หรือบุคคลที่ไม่คุ้นเคย จะใช้ภาษาระดับใดคะคิดได้แล้วใช่ไหมคะคำตอบค่ะ ใช้ภาษาระดับกึ่งทางการค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ถ้านักเรียนพูดกับเพื่อนหรือบุคคลในครอบครัว จะใช้ภาษาระดับใด ตอบนะคะ ใช้ภาษาระดับปากค่ะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารมี 3 ระดับ ได้แก่ 1. ภาษาระดับทางการ 2. ภาษาระดับกึ่งทางการ และ 3. ภาษาระดับปาก 1. ภาษาระดับทางการ 2. ภาษาระดับกึ่งทางการ และ 3. ภาษาระดับปาก เด็กๆมาดูการเปรียบเทียบระดับของภาษาทั้ง 3 ระดับกันนะคะ มาดูคำว่า มารดา คุณแม่ แม่ คำว่ามารดา ใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการ เช่น การกรอกเอกสารราชการ คุณแม่ ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการมากนัก เช่น การบรรยายในชั้นเรียน และคำว่าแม่ ใช้ในการพูดกับบุคคลสนิทสนมด้วย เช่น บุคคลในครอบครัวค่ะ ครูมีตัวอย่างการเปรียบเทียบระดับของภาษามาให้เด็กๆได้ศึกษาด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างไปแล้ว ต่อไปเรามาเล่นเกมกันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า เกมดอกไม้ย้ายสวนค่ะ กติกาการเล่น 1. ให้เด็กๆพิจารณาคำในดอกไม้ว่าเป็นภาษาระดับใด 2. ให้เด็กๆเลือกดอกไม้ที่ตรงกับสวนภาษา แต่ละระดับว่าเป็นภาษาระดับทางการ ภาษาระดับกึ่งทางการ และภาษาระดับปาก พร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ มาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ครูมีชุดดอกไม้มาให้เด็กๆได้เล่นทั้งหมด 5 ชุดนะคะ ไปเริ่มกันที่ชุดที่ 1 ได้เลยค่ะ ดอกไม้มีคำว่าบิดา คุณพ่อ พ่อ มาดูสวนที่ 1 ค่ะ สวนภาษาระดับทางการ เด็กๆเลือกคำว่าอะไรคะ ระดับทางการ ถูกต้องค่ะ ทางการใช้คำว่าบิดาค่ะ ต่อไป สวนภาษาระดับกึ่งทางการ กึ่งทางการใช้คำว่าคุณพ่อค่ะ เก่งมากค่ะ และสวนภาษาระดับปากค่ะ ภาษาระดับปากคือคำว่า พ่อค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกมชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 และชุดที่ 5 ให้เด็กๆได้ฝึกย้ายดอกไม้ ลองเล่นดูนะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ได้ฝึก ทำให้สรุปได้ว่า ระดับภาษาเป็นภาษาที่ใช้แตกต่างกันตามกลุ่มคน จะแบ่งเป็น 3 ระดับ คือ ระดับทางการ ระดับกึ่งทางการ และภาษาระดับปากค่ะ ครูจะรู้ได้อย่างไรนะ ว่าเด็กๆสามารถใช้ระดับภาษาได้อย่างเหมาะสม ครูมีใบงานเรื่อง ระดับภาษาพาให้คิด เด็กๆช่วยกันทำนะคะ ข้อ 1 หมา วัว ควาย ล้วนเป็นสัตว์เลี้ยงของคนมาแต่ไหนแต่ไร เปลี่ยนเป็น สุนัข โค กระบือ ล้วนเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาแต่ไหนแต่ไร สำหรับข้อ 2 ถึงข้อ 5 ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วเรามาร่วมกันเฉลยค่ะ ภาระงานของเด็กๆในวันนี้คือ ให้เด็กๆนำความรู้ของตนเองที่ได้รับ ไปจัดทำ graphic organizer โดยสแกน QR Code เพื่อรับชิ้นงาน แล้วลงมือทำได้เลยค่ะ นอกจากนี้เด็กๆยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้คำสนทนากับผู้ใหญ่ การรายงานหน้าชั้นเรียน การพูดในโอกาสต่างๆ และการเขียนรายงาน พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ